สวัสดีครับคนที่หลงเข้ามาในวิดีโอนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคำถามจากคนที่โยงเข้ามาซื้อบัญชีในร้านนะครับ แล้วเขาถามว่าโฆษณาแจ้งเตือนว่าความเบื่อหน่ายเนี่ยนะครับตามที่เราลงไว้ นะครับผมมันหมายความว่าอย่างไรนะครับครั้งนี้โฆษณาเบื่อหน่ายเนี่ยนะครับเฟซบุ๊กกำลังบอกว่า โฆษณาของพี่เนี่ยนะครับ มัน ไม่เกิด engagement หรือปล่อยไปแล้วมันไม่มีผลตอบรับที่ดีเลยนะครับอาการอย่างนี้ที่ทำในสองอย่างนะครับ อย่างแรก เป็นคอนเทนต์ครับเป็นคอนเทนต์ไปเลย นะครับไม่ต้องยึดติดเลยนะครับเพราะว่ายิ่งปล่อยไปมันก็จะทำให้เราเสียเวลา นะครับผมอย่างที่สองนะครับถ้ามันยังได้ลูกค้าอยู่นะครับมันยังได้ เงินนะครับเข้ากระเป๋าที่อยู่นะครับก็ปล่อยไปเลยครับส่วนนี้มันก็อยู่ที่สองทางเลือกนะครับว่าจะเลือกเป็นวิธีไหนนะครับก็ลองไตร่ตรองดู นะครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ